ไปดูเรื่องของการปราบปรามผู้ที่ลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ เมื่อช่วงเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ เจ้าที่สามารถจับกุมผู้ที่เล็ดลอดเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติในพื้นที่อำเภอสะเดาค่ะ โดยพบนะคะว่าหลบหนีเข้ามาเนื่องจากว่าลำบากในการที่อยู่อาศัยในประเทศมาเลเซีย เพราะว่าถูกนายจ้างเลิกจ้างนั่นเองค่ะ โดยเมื่อช่วงประมาณ ห้าทุ่มคืนที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารชุดจรยุทธ์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า ก็ได้จับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวเพศชายได้หนึ่งคนบริเวณหลักเขตแดนที่ สิบเก้าทับสาม บ้านไร่ตก ในตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ ทราบชื่อคือนายเอทองบุญเนืองอายุ ห้าสิบสาม ปี มีบัตรบุคคลต่างด้าวที่อยู่ตามบัตรในไทยคือหมู่ แปด ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทย สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยทำอาชีพประมงอยู่ที่จังหวัดปัตตานี แต่ว่าเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาค่ะ ได้เดินทางเข้าไปในมาเลเซียเพื่อไปทำประมง แต่ว่าปัจจุบันก็ถูกเลิกจ้างแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการจะกลับมาอยู่กับครอบครัวที่ปัตตานี จึงเดินทางเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติในบริเวณหลัก สิบเก้าทับสาม บ้านไร่ตก ซึ่งจากการสอบถามนายเอคนนี้ค่ะ บอกว่าตัวเองเป็นคนประเทศลาวมาอาศัยอยู่ในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ โดยอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ทำอาชีพประมง แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางเข้าไปในมาเลเซียไปทำอาชีพประมงอยู่สักพัก แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ค่ะว่าจุดที่ตัวเองอยู่ในมาเลเซียเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหน แล้วก็ต่อมาเนี่ยมาเลเซียก็เกิดการระบาดของโรคโควิดทำให้ตัวเองเนี่ยถูกนายจ้างเลิกจ้าง จึงอยากกลับเข้ามาในประเทศไทย แต่ไม่ได้ทำเรื่องเอกสารเนื่องจากไม่มีนายจ้างที่จะมารับรอง จึงตัดสินใจเดินทางด้วยตัวเองลัดเลาะตามเส้นทางธรรมชาติ จนมาถึงบริเวณแนวรั้วฝั่งประเทศไทย แล้วก็จากนั้นนะคะก็ได้มุดรั้วจากมาเลเซียข้ามแดนกลับเข้ามาในประเทศไทยจนสำเร็จ แต่ก็ต้องมาเจอกับเจ้าหน้าที่ทหารค่ะ จึงถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้ โดยนายเอยังบอกอีกค่ะว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก เพราะว่าถูกนายจ้างเลิกจ้าง จึงทำให้ตกงานไม่มีงาน แล้วก็ใช้เวลาเดินออกจากมาเลเซียเนี่ยนะคะ ประมาณ หก วันด้วยกันค่ะ แต่ว่าโชคดีที่พอมีเงินติดตัวอยู่บ้าง จึงทำให้พอจะมีเงินมาซื้อข้าวกินประทังชีวิต จนกระทั่งเดินมาเจอเขตแดนประเทศไทยนี่แหละค่ะ